มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป้าจองโต๊ะ อาชีพใหม่ รายได้ดีกว่าที่คิดนะคะ อาชีพใหม่ที่สร้างรายได้ให้กับคุณป้าหลายๆคนนะคะ โดยรับการจองโต๊ะที่เป็นโต๊ะร้านอาหาร เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่อยากจะไปเร็วค่ะ โดยป้าๆที่มารับจ้างอายุตั้งแต่ 50 ถึง 71 ปี บางรายไม่มีอาชีพ บางรายทำขนมขายทั้งวันได้ไม่ถึงร้อย มานั่งจองโต๊ะไม่นานก็ได้แล้วค่ะ 200 ถึง 300 บาทค่ะ ซึ่งเหล่าป้าๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าชอบอาชีพนี้ นั่งแอร์เย็นๆ ฟังเพลงเพลินๆนะคะ ใส่ผ้าถุงปั่นจักรยาน เตรียมพร้อมเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการแชร์ภาพป้าจองโต๊ะในโลกโซเชียลนะคะ ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางรายกล่าวว่าชอบชอบที่ให้โอกาสรุ่นป้าๆหารายได้พิเศษนะคะ นักท่องเที่ยวทั้งหลาย แล้วก็เป็นการช่วยแล้วก็ได้ทำบุญไปในตัวด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวก็สบายใจแล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขขอชื่นชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับป้าๆค่ะ เอาจริงๆ ป้าๆลุงๆ มีประสิทธิภาพในการรอคิวมากกว่าเราค่ะ หรือบางรายนะคะก็กล่าวว่ามองเห็นอาชีพตัวเองตอนแก่ลางๆแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ